สวัสดีพี่ๆเพื่อนทุกๆท่านเลยนะครับ กลับมาพบกับผมช่อง Gx Too กันอีกแล้วนะพี่นะ วันนี้ก็กลับมาเข้าป่าอีกครับพี่ๆนะวันนี้มากับพกานะครับผม นี่
สวัสดีครับ อยู่ผมพกานะครับผม วันนี้เนี่ยผมก็ได้มาเป็นเพื่อนสอน
อืม
สอนก็ได้มาเป็นเพื่อนผมนะครับ
ครับ นะพกาฟรีเดย์นะพี่นะ พี่ๆก็น่าจะรู้จักพกากันเป็นอย่างดี นะวันนี้ผมกับพกาตั้งใจจะพาทุกๆท่านเลย กลับไปนอนในเพิงหินครับพี่ๆนะเหมือนว่าเป็นเพิงหินเป็นมันเหมือนมันเหมือนมันเป็นอาถรรพ์นะพี่ ใช่ ไอเพิงหินตรงนี้ที่ผมไปเจอผีโป่งข้าง เนาะผีโป่งข้างพี่ก็เหมือนเป็นผู้หญิงตัวดำๆผมยาวๆอ่ะแล้วแบบมันกรีดร้องมันร้องโหยหวนนะน่ากลัวมากเลย วันนี้อยากจะพาพี่เพื่อนกลับไปพิสูจน์กันอีกครั้งหนึ่งเราจะไปนอนกันที่เพิงหินหนึ่งคืน แล้วมาดูกันว่าว่าเรายังจะเจอผีโป่งข้างอีกหรือเปล่านะพี่นะใจผมเนี่ยก็ลุ้นอยากจะให้เจอนะครับผมเราจะได้ถ่ายให้พี่ๆดูกันด้วยนะครับ เนาะไปเดี๋ยวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกา ผมกับพกาจะรีบเดินทางกันดีกว่า นะ ไปพร้อมเลย โอ้โหนี่เลยครับพี่ๆครับ เดินมาเจอกับรอยเท้าของกระทิงนะครับผม นะพี่ๆดูดิ นี่เป็นรอยเท้ากระทิงนะพี่นะกระทิงขนาดใหญ่เลยนะครับ โอ้โหเมื่อกี้ถ้าพกาไม่ชี้ผมดูนี่ผมไม่เห็นเลยจริงๆรอยเท้ากระทิงขนาดใหญ่เลย โอ้ นะตรงนี้ก็จะเป็นใบชะพูนะครับ นี่ใบชะพูนี้ขายได้นะพี่นะเอาไปทำเป็นยานะเหมือนเขาเอาไปสับๆให้มันสับๆให้ละเอียดแล้วก็ตากแดดให้แห้งอ่ะ อืม มา ก็ใบชะพูนี้มันขึ้นตามธรรมชาตินะครับพี่ไม่มีใครมาปลูกมันนะ ตอนนี้เริ่มเข้าสู่ป่า ลึกป่าดิบ ป่าดิบกันแล้วนะครับ อะไรอะกา
นี่ตรงนี้ก็มีด้วยเพื่อนสอน
มีอะไร
เราไม่ได้มานานเกินไง
มีอะไรกา
มันมีเขาปลูกอะไรไม่รู้ โอ้ฟักทองนี่ว่าพี่เพื่อนเพื่อนนี่ น่าจะนานแล้วเขาปลูก
ฟักทองเหรอ
ไม่ใช่
โอ้
ยอดอ่อน
ในป่าลึกแบบนี้ยังมีต้นฟักทองอยู่นะพี่นะ
อ่า ลูกมันไม่
เหมือนว่าแบบคนป่าวะกาเขาแบบเดินไปเดินมาแล้วก็
นะ
เอาเม็ดมาหยอดไว้
ใช่
นี่รอยอะไรวะกา
นะ
เหมือนเป็นรอยสัตว์ขนาดใหญ่นะ
ใช่
ดูดิ พวกกระทิงพวกช้างลงมากินแน่เลยกา เนาะลงมากินยอดหรือว่าลูกฟักทองอะ
เพื่อนเหมือนอะไรเดินข้างบนแป๊ะแป๊ะแป๊ะอะไรก็ไม่รู้เพื่อน
อะไร
ไม่รู้เมื่อกี้ได้ยินเสียงอยู่ ข้างบนอ่ะเหลือสารหรือเปล่าไม่รู้นะ
กระทิงเหรอ ว่าจะกลัวจะเป็นช้างป่าดิกะ
โอ้รอยยังไม่ไหม้เลยพี่ๆเพื่อนนี่ นี่นะครับ
กระทิงป่ะใช่กระทิงไหมกะ
นู่นๆเห็นไหมกองไหม นู่น
ไม้ ไม้ทำไมมันเป็นมันกองอยู่แบบนั้นนะ
ๆเนาะ ไม่รู้ นะคนมาตัดหรือเปล่านะพี่นะ
อืมโอเคตอนนี้เราเริ่มเข้าสู่ ป่ารกกันแล้วครับพี่ๆต้องเดินกันเหรอวะเดินกันอย่างระวังเลยนะ
มาถึง ลำธารห้วยแล้วนะพี่นะ ดูเลย
เดี๋ยวต่อไปเราจะเดินตามลำห้วยขึ้นไปนะครับ
เราต้องลุกนะพี่
อุ๊ย มีอะไรเกี่ยวกระเป๋าผม
เพื่อนสองก็เดินตามมาข้างหลังนะ
อุ๊ย โอเค กาพร้อมเลย
นี่ก็จะเป็นรูไม้นะทุกคน แบบว่าฝนตกแบบนี้ พวกสัตว์ป่าอะไรต่างๆเนี่ย มาแคมป์อยู่ได้นะพี่ๆนะ
พวกนกอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่
นกกระรอกเงี้ยเข้าไปหลบในโพรงได้ อืม
กินสดๆก็ได้เห็นข้าวพี่ๆเขาถามว่าเอาไปดองกินไง
อืม อ๋อผักชนิดนี้นะครับพี่ๆนะ
ใช่ ใช่เอาไปดองกินแล้วกินดิบๆก็ได้กินกับน้ำพริกไงนะ
อืม
ต้องกินคู่กับน้ำพริก
นะผักชนิดนี้สามารถกินได้นะพี่นะแต่ว่าผมกับพากาเนี่ยไม่รู้ชื่อมัน
ใช่
พี่ๆท่านไหนรู้ชื่อมันสามารถคอมเมนต์บอกกันมาหน่อยพี่ผมอยากรู้จริงๆว่ามันชื่ออะไรแต่ว่ามันสามารถกินได้ นี่
เปล่าใครวะเพื่อน
อะไรอ่ะ
เปล่าใครวะ
ไม่รู้ อุ๊ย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  มาตอนนี้ก็แสงเริ่มจะหมดไปแล้วนะพี่นะพระอาทิตย์เริ่มที่จะตกดินแล้ว เดี๋ยวเราจะต้องรีบเดินทางไปให้ถึงแคมป์แล้วก็รีบ เอ่อผูกไปทำที่หลับที่นอนของเรากัน ดูบรรยากาศ เงียบสงบมากเลยยุงเนี่ยเยอะมากนะในป่า ไปพร้อมเลย โอ้โหกาเจอรอยกระทิงแล้วว่ะ
โอ้ใช่ว่ะเยอะจังวะ
ดูดิ รอยกระทิงเต็มเลยอ่ะ
โอ้ใช่
นี่พี่ โอ้โหนี่รอยเบลเลอร์เลยนะ รอยกระทิงขนาดใหญ่เลยพี่เอ้ย เหมือนว่ามันเดินตามลำห้วยมานะกะ
โอ้ นี่ยังไม่ไหม้เลยนะพี่ๆนะ
ยังไม่ใหม่เลย
โอ้
ต้องระวังด้วยนะวันนี้เนี่ย
ใช่ใช่ใช่ เอา
เจอรอยกระทิงสามจุดแล้ววันนี้
เอานี่รอยเท้าใครวะเพื่อน นี่นี่นี่เห็นไหมเนี่ย มันมีคนมาด้วยนะเพื่อน
อืม
นี่ต้นมะละกอก็หายนะพี่ๆนะเนี่ย ตอนแรกมันมีตรงนี้นะ
มาพี่ตอนนี้เรามาถึง เพิงหินที่เราจะนอนกันแล้วนะครับผม
มะละกอก็หายนะ
นะพกาเนี่ยเจอรอยกระทิงอีกแล้วเมื่อกี้ นะแต่ผมถ่ายให้พี่ดูกันเยอะแล้ว โอ้ย โอ้พี่ๆดูสภาพป่านะครับผม นะพี่คิดว่ามันเป็นป่าดึกดำบรรพ์ดึกดำบรรพ์ป่าที่มันอาถรรพ์ไหมล่ะพี่ดูเพิงหินก็รู้แล้วนะพี่นะ เออ นี่คืนนี้ผมกับพกาก็จะมานอนกันตรงนี้เลยผูกไปนอนกัน กิ่งไม้กิ่งนี้มันตกลงมา
รออยู่ข้างหน้าแล้วนะ
ขวางทางน้ำเลย นี่เหมือนเหมือนรอยอะไรสักอย่างเนี่ย รอยกระทิงหรือเปล่าวะตรงนี้พี่ ใช่ไหม อาจจะเป็นไปได้นะแต่ว่ามันผ่านมานานแล้ว พี่ดูต้นไทร
ตรงนี้
ต้นไทรต้นขนาดใหญ่เลย
ตอนแรกอะไม่มีน้ำ ไม่มีน้ำพื้นอย่างนี้นะพี่ๆนะ
หน้าผาสูงจริงนะเนี่ยถ้าให้ปีนขึ้นในปีนมาไม่ได้เหมือนกันนะ แต่ถ้าอยู่จากข้างบนร่วงลงมานี้พิการนะครับผม นะอาจจะไม่ตายหรอกผมว่าแต่พิการ นะเพราะมันยังมีอะไรให้จับอยู่
เมื่อกี้เจออะไรนะเพื่อน
ฮะเจอเหมือนรอยกระทิงอะกา
รอยกระทิง
อืม ตรงตรงนั้นอะตรงดินตรงเนี้ย กะเดี๋ยวเดินพาพี่ๆไปสำรวจตรงนี้หน่อยนะ เดี๋ยวค่อยกลับมาทำแคมป์กัน
ตอนแรกอะไม่มีน้ำเลยนะพี่นะ
โอ้น้ำทุกช่วงนี้ลึกพี่ เห็นไหม นี่น้ำช่วงตรงนี้ลึกน่าเล่นมากเลยน่าเล่นน่าอาบน้ำมากเลยแล้วน้ำมันใสด้วย เนี่ยอาบน้ำตรงเนี้ยพี่มันธรรมชาตินะครับผมน้ำก็สะอาดบริสุทธิ์แล้วก็ได้ยินเสียงนกเสียงอะไรมันก็เพลินดีอะ ตอนนี้เหมือนมีกลิ่นอะไรเน่าๆสักอย่างหนึ่งเหมือน กลิ่นเหมือนหมาตายหรือว่าสัตว์ชนิดหนึ่งตายนะครับพี่ๆผมกำลังหาศพมันอยู่นะ ไม่รู้ว่าศพมันอยู่ไหนนะ เหมือนมีสัตว์ตาย โอ้ย กินกินใกล้แล้ว อ่ะโอเคพี่ก็ผมหาไม่เจอละ หากลิ่นเน่ากลิ่นอะไรตายหาไม่เจอแล้วพี่ เดี๋ยวกลับมาช่วยผกาทำที่พักกันดีกว่า ก่อนที่มันจะมืดไปมากกว่านี้ นะตอนนี้ก็หกโมงได้ละ โอเคแต้ม เขียน
มาลงมา
เดี๋ยวตอนนี้ผมกับผกาก็คุยกันลงตัวแล้วนะพี่นะว่าวันนี้เนี่ยเราทั้งสองคนจะไม่หุงข้าว แต่ว่าเราจะย่างปลากินนะครับผมย่างปลาแล้วก็ย่างข้าวโพดกินนะครับพี่พี่ นี่นะข้าวโพดที่เราซื้อกันมา ใช่ เพราะว่ามันจะมืดนะครับผม มันจะไม่ทันนะครับผม
อืม เอาอย่างนี้เลยนะ อืม
ปลาหอมมากเลย เนี่ยเวลาเข้าป่าเนี่ยก็แนะนำให้พกของแบบนี้มานะพี่นะ เพราะว่ามันพกพาสะดวก แล้วก็เก็บไว้ได้นานด้วย อ๋อ โอเค มีเสียงตุ๊กแกในป่าด้วยนะครับ น่าจะเป็นตุ๊กแกป่าครับพี่พี่ บรรยากาศเงียบมากเลยนะ เงียบสงบเลย มาตอนนี้กับข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยพี่ ข้าวโพดก็ไหม้เป็นที่เรียบร้อยเหมือนกัน <laughs> แล้วผมเนี่ยดูไม่ดีเองนะครับพี่ๆเนาะ พอดีว่านอนเพลินไปหน่อยกาก็ไปหาฟืนหาอะไรนะครับ นี่ สุกแล้วกาอุ๊ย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 มันจะแตกแล้ว มาเรามาหม่ำกันดีกว่าพี่ มาหม่ำกันดีกว่า มา อืม กุนเชียงพี่ร้อนๆเลยนะครับผม
โอ้
ข้าวโพดกินได้ป่ะกะ
ฮะ
ข้าวโพดกินได้ไหม
ดูดิเนี่ย ตรงนี้ไม้ ตรงนี้ยังพอได้อยู่
อืม อืม
อืม
มันหมี่จัดเลยกาย
ไม่ไม่กินข้าวโพดเหรอ
กินเข้ามา
เนี่ยสุกแล้วเหมือนกับว่าข้าวต้มอ่ะ
ไม่หิวข้าวอยากกินเนื้อ
อือหือ
อืม
หวานมาก
อืม ลองดู นี่คือ กรอบๆเลยนะครับผม อืม
อือหือ อร่อยไหม
อืม
อืม
กา
อืม อืม
ใครวะ
然后这不还没没没拍啦？
อืม มันบอกว่า มามาทำอะไร
啊，也没没拍啦。
มาทำอะไรตรงนี้เขาบอก
มึงก็บอกเขาไปดิเรามาทำอะไรอ่ะ
อ๋อให้ดูได้กับมู
ถามคนที่เขามาจากไหน
นี่ให้พระคอหรอ
那在我一打了了的，
อ๋อเขาบอกว่าตรงนี้สถานที่เขาเขาบอก
在我一打了打过来了。
ใช่ผีบงข้างที่เราเจอกันปะวะ ฮะ
ไม่รู้เหมือนกันนี่ ถามข่าวแล้วมั้งว่าได้กินอะไรหรือเปล่า
เขาเขาเขามาทำอะไรนะเขาบอกเราเมื่อกี้
นี่ให้มาไหมนะ
那也还给你打了，那我也去了嘛，一起去吧也。
อ๋อเขาบอกว่าที่แถวนี้เป็นบ้านเขาเขาบอก
เป็นบ้านเขา
อ่า
嗯，也去了，我也还也还得替子还慢慢打老了。
อืมเขาบอกว่ามาทำอะไรตรงนี้
ถามคนที่เขากินอะไรมาหรือยัง
นอกได้ไม่มีเลยอ่ะ
要二百单另外也来还喝的了，也还给了喂。
อ๋อเขาบอกว่าไม่ยังไม่ได้กินอะไรเลยหาของกินเขาบอก
ลองมึงลองเอาของอะไรให้เขากินดูดิ
อืมอาพานนอกสิเหรอ เนี่ยป่าดู
ฮะ
ป่าดู
ปลาไหนอะนั่นน่ะนี่ปะ
หืม
นี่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 ปลาอยู่นี่ โอ้โหอยู่ๆเดินพรวนพลาดออกมานะพี่นะมา
嗯，
มาจะลบติดตื้อเนี่ย
要二百一，要嘞。
เขาบอกเขาจะไม่กินอันนั้นเขาจะกินอันนี้
อย่าทำอะไรผมฮะไม่ได้น้องมีเลยวะ
嗯，那样的，啊啊，打打我来给去自己吧。
อ๋อเขาบอกว่าถ้ากินเสร็จแล้วก็กลับบ้านเลยเขาบอก ไล่กลับเรา
เขาไม่ให้เรานอนนี่เหรอ
ใช่
อืม การงั้นเดี๋ยวเราชวนเขานั่งกินดีๆดู
หืม
ถ้าถ้าเขาเป็นคนอะไรเงี้ยชวนเขานั่งกินดีๆมา
เอ้ยชี้นอนเลยเอาออสกอร์นะ
嗯。
เขาเขาก็เหมือนชาวบ้านธรรมดานะ โอกาเนาะ
ใช่
ทำไมกูตั้งกล้องไม่ได้วะเนี่ย
อีออออตื่นเลยเลยว่าอี โอดีเล่โอดีเล่ตื้อเนี่ย
โอเค 每个这个包烧起呀。
ตอนนี้นะครับพี่ๆครับผมกินอะไรไม่ลงแล้วนะครับผม ขนลุกเลยนะครับผม
ขนลุกเลยอ่ะ เขาถามถามป้าเขาที่บ้านเขาอยู่กับเขาอยู่กับใครอ่ะบ้านเขาอยู่ไหน
อ๋อโนโน่ละมันได้แล้ว
嗯，
โนโน่ละมันนะ
有我这个了呀。
อ๋อเขาบอกอยู่คนเดียวเขาบอก
แล้วครอบครัวเขาไปไหนอ่ะ
แล้วนงวาเขามา
有我吧。
อ๋อเขาบอกว่าไม่มี
อืม
ไม่มีผัว
อยู่คนเดียว
ใช่
那你关系不一般体面那个。
อ๋อนี่เขาบอกว่าถ้าแถวนี้เป็นบ้านเขาจะเจอจะเจอคนไหนก็ไม่มีเขาบอก
อืม เขาไม่ให้เรานอนใช่ไหม ไม่ให้เรานอนก็ไม่เป็นไรให้เรากลับก็ได้ อืม น่ะน่ะอ้ออุ้ยก็
哎喂，好个。
อ๋อเขาบอกว่าอร่อยมากแต่ว่าเค็ม
อืม
หม้อกะลาเป้าอร่อย
啊喂。
มันนี่ไปคิดว่าคุยว่า นอนนำไปก่อน คุยละคุยละยีดีกันละละบอลนำไปก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยซอนช่วยกูด้วยช่วยมันไม่คอกู คุยซอน ไอ้เย็นมึง
ไป
นึกนึกกันละวันนี้นึกมากี่เลย
ไป
哎，开始这这个在微信了，这把干对吧？
กาพูดพูดภาษากะเหรี่ยงบอกมันไป
哎。
เขาไล่กลับวะเขาบอกว่ากลับแถวนี้ไม่ใช่บ้าน บ้านพวกเรา ผมโดนบิดคอนะครับพี่ๆครับตรงนี้นะครับผม เอากลับด้วย นี่ให้รู้ว่ามั้งนี่ให้รู้ไปบอก
哎，开始。
จ้า
哎，
สอนช่วยกูด้วย นี่ครับ มันกำลังตามมาอยู่นะครับ นี่กันแล้วว่ามอนี่นี่ว่ามันรู้เรื่องนี้กันรู้เรื่องยากันรู้เรื่องนี้กัน
那给是给的吧？
จะพูดพูดภาษากะเหรี่ยงให้เขาไปนะพี่นะแต่เขาไม่ยอมไป
给的吧？哎，
ใจเย็นใจเย็นผมมา ที่ตรงนี้
叫叫个给打开了，
ไปให้กี่กิโลไปให้กี่กิโล
哎，
มาได้น้ำมีบ้า
ที่ตรงนี้ไม่ใช่ที่ใครนะ ที่ตรงนี้ไม่ใช่ที่ใครนอนได้นะครับป้านอนได้นะ
叫个谁家铺在里开了，给谁一个。
อ๋อเขาบอกว่าเอาข้าวของเดินทางกลับบ้านได้เขาบอก
แต่ตรงนี้มันไม่ใช่ที่เขาเรานอนได้กา
我弄个打了，打了打开了。
เรานอนได้นะตรงนี้ไม่ใช่ที่ใคร เป็นที่
你给的吧，给个去打开了开去，给害怕也得路吧。
เขาไล่กลับเราแล้ว
เขาบอกว่าอะไรนะ
ทำไงทำไงดี
เขาบอกว่าไงนะเมื่อกี้
เขาบอกว่าสถานที่ที่นี่ไม่ใช่สถานที่พวกเรา เขาบอกว่าเข้ามาอยู่ตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วเขาบอก
就打打一，叫开了一，打我一一打了打开了。
เขา เขาบอกว่าเขาบอกว่าของกินก็เอากลับไปด้วยเขาบอก
อืม
นะครับ
เดี๋ยวดูทรงก็ถ้าเขาไม่นอนก็น่าจะต้องกลับนะพี่นะ
ใช่
เราอืม ไม่อยากมีปัญหากับป้าแกหรอกนะครับ
เราตอนแรกเรากินอยู่ก็อยู่ๆแล้วมาตรงนี้เฉยเลยนะ
อืม
นะเพื่อนนะ
อืม แปลกมากเลยนะอยู่ๆก็เดินเข้ามาแบบ ไล่เราอะ
น้ำมันนี่ที่ไม่ดีกว่ามา
啊，光打
กว่าบ้าหรือวะ
เฮ้ย
也没给了，给我自己的吧。
ไอ้ไก่ เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
你给的吧？
อ้าว
นี่นี่สองก็เปียกหมดแล้วนะ
อ้าว
กล้วยดาบอสอ่ะ
โอ้ย
โอ้ย
别别别别别！你还慢慢来打了啦。
โอ้ หากู
哎，
พูดพูดพูดเจ็บป่ะจ๊ะ
你给的吧？
อืออือมันจะโยนแล้วมันจะโยนแล้วสอน
เฮ้ย กลับกันดีกว่ามั้งกา
โอเคน่าจะกลับแหละ เพราะเขาไม่ให้นอน
เออ
กลับไปเก็บของก่อนเลยไหม
เก็บของเหรอ
เออ
ไป สภาพกูเปียกหมดแล้วมึงดูดิ
อืม
ดู โอเคพี่ตอนนี้ เหมือนว่าป้าแกไม่ยอมให้เราอันนี้นะเราก็กลับกันดีกว่า
เป็นของก็เปียกหมดเลยนะพี่นะ ล้มเมื่อกี้นะครับผม เราก็ไม่ได้นอนกันที่นี่นะผมต้อง กลับ ที่บ้านก็อีกไกลมากๆนะครับพี่
ครับพี่ๆก็ สรุปคือป้าเขาเดินออกมาจากไหนไม่รู้ก็มาไล่เราออกจากที่ไม่ให้เรานอนนะครับผม นะก็อาจจะเป็นคนแก่สติไม่ดี นะหรือว่าอาจจะเป็นผีปอบที่เขาจะอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยมันก็เป็นไปได้นะพี่นะแต่ว่าในเมื่อเขาไม่ให้เราอยู่เราก็ไม่อยู่นะ
ใช่
เออเมื่อกี้เนี่ยผมเผลอสะดุดล้มอ่ะแขนถลอกเลยพี่เอ้ย <laughs> เออ นะ ก็อาจจะเป็นผีปอบหรืออาจจะคนสติไม่ดีเนี่ยแหละพี่ๆใช้วิจารณญาณกันเอาเองนะพี่นะแต่สำหรับผมเนี่ยอาจจะเป็นชาวบ้าน
ใช่
ชาวบ้านมาหาของป่าเนี่ย อะไรแบบนี้แหละ ดูไม่เหมือนผีนะเหมือนชาวบ้านมากเลย เนาะโอเคพี่เดี๋ยวคลิปนี้คงมีเท่านี้เขาไม่ให้เรานอนเราก็ไม่นอนนะเรากลับบ้านกันดีกว่านะโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม